สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูเรื่องพื้นฐานในการใช้งานตัวโปรแกรม Illustrator นะครับของ Adobe เนาะขั้นแรกนะครับก็จะมาดูเรื่องของการ สร้างไฟล์นะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับ ก็จะกดไปที่ new file ตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนาะนะครับ แล้วก็มา new file ตรงนี้ หรือไปที่ไฟล์ตัวนี้ครับ แล้วก็กด new นะครับ ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ทีนี้เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเขาจะมีตัว เขาเรียกว่าเป็นเป็น template นะครับ เป็น template มาให้เราว่าเราอยากจะสร้างงานหรือว่าสร้างหน้ากระดาษในลักษณะที่จะเป็นลักษณะไหนเนาะนะครับ ถ้าจะทำงานบนเว็บเนี่ยก็จะต้องใช้หน้ากระดาษหรือชิ้นงานที่เกี่ยวกับเว็บเนาะนะครับ ถ้าจะปริ้นเนี่ยเป็น เอ สี่ เราก็จะต้องกำหนดกระดาษให้เป็น เอ สี่ นะครับ เพื่อที่จะเข้ากับชิ้นงานของเรา หรือเราจะกำหนดเองก็ได้นะครับ ไม่ผิดเขาก็จะมี preset ให้เรา อย่างเช่นแบบ mobile นะครับ หน้าจอ มือถือในแต่ละรุ่นนะครับ ว่าขนาดหน้าจอเนี่ยกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ เขาจะมีเป็น preset ให้นะครับ หรือแบบเป็นเว็บ เนาะเว็บธรรมดาลักเว็บมินิมอลเว็บอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าเป็นปริ้นก็จะเป็นพวกกระดาษเนาะกระดาษ letter กระดาษ เอ สี่ เอ สาม นะครับ บี ห้า บี เจ็ด บี หก อะไรต่างๆว่าไปเนาะ บี หก บี เจ็ด ไม่น่ามีนะครับอ่ะ ก็ก็จะมีลักษณะนี้เนาะเป็น preset แล้วสามารถจิ้มเลือกสมมุติจะเอา เอ สี่ ก็จิ้มเลือกแล้วก็กด create ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้กระดาษในลักษณะที่เราที่เราต้องการนะครับ หรือในบางกรณีนะครับที่เราต้องการที่จะกำหนดขนาดของตัวกระดาษเองนะครับ ไม่อยากจะใช้ตัว preset เราจะต้องการที่จะ custom เองนะครับ มีขนาดเฉพาะเช่นสมมุติอาจจะอยากไปทำภาพแบนเนอร์เนาะโพสต์บน Facebook นะครับ ซึ่ง Facebook เขาก็จะมีกำหนดขนาดที่มันที่มันเหมาะสมของเขาไว้ให้เนาะมันก็จะอาจจะไม่มีในตัว preset นะครับ ไม่มีในตัว preset แบบนี้ให้เรา เราก็ต้องกำหนดขนาดเองเนาะนะครับ ทีนี้ถ้าจะกำหนดขนาดเองก็ต้องมาที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ panel ด้านขวาตรงนี้จะไว้สำหรับกำหนดขนาด setting ตัวของหน้ากระดาษเองนะครับ อันแรกก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือชื่อของไฟล์นะครับ ชื่อของไฟล์ ชื่อของชิ้นงานเรา นะครับ เอาเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วกันนะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ให้มันจำได้ครับ มันอ่านง่าย ตัวเองทำแล้วก็ตัวเองก็จำได้นะครับ ถัดมาครับ y y ตัวนี้นะครับ y ตัวนี้คือความกว้างของกระดาษเนาะ ความกว้างคือระยะอะไรอะไรความยาวของกระดาษในแนวนอนนะครับ แนวนอน y คือยาวในแนวนอนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พิกเซลนะครับ พี เอ็กซ์ ก็คือพิกเซลตรงนี้เนาะ ก่อนที่จะเราจะตั้ง y หรือว่าจะมาตั้ง height ตัวนี้ครับ ให้เรามาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เลือกหน่วยวัดก่อนว่าจะเอาหน่วยวัดเป็นอะไรนะครับ เป็นพิกเซล เป็น point pixel inch feet อะไรก็ก็ว่าไปอยู่ที่ชิ้นงานของเราเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพิกเซลนะครับ ส่วนมากเราก็จะใช้ในเรื่องของเป็นพิกเซลมากกว่านะครับ หรือถ้าบางทีจะทำงานพวก งานที่จะต้องปริ้นออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะใช้เป็น inch ที่เป็นหน่วยนิ้วเนาะ หรืออาจจะเป็น มิลลิเมตรเซนติเมตรอย่างเงี้ยครับก็ได้ก็อยู่ที่งานของเราเนาะแต่ส่วนมากถ้าทำแบบงานที่จะแสดงผลบนจอคอมอะครับก็จะเป็นพิกเซล นะครับทีนี้ y เป็นเท่าไหร่ก็ แล้วแต่นะครับ y จะเอากว้างเท่าไหร่อยู่ที่ชิ้นงาน height ก็คือระยะความยาวของกระดาษในแนวตั้งนะครับที่มันสูงขึ้นไปครับ height เนาะจะเป็นเท่าไหร่ก็กำหนดลงไปสมมติชิ้นงานนี้ อาจารย์เอาเป็นสัก ห้าร้อยนะครับคูณ ห้าร้อยนะครับก็หมายความว่ากว้างเนี่ยห้าร้อยนะครับแนวนอนเนี่ยกว้างห้าร้อยส่วน height เนี่ยความสูงเนี่ยกระดาษเนี่ยสูงขึ้นไปอีกห้าร้อยหน่วยเป็นพิกเซลนะครับเม็ดสีบนจอภาพเนาะ นะครับ orientation อันนี้ก็คือแนวตั้งแนวนอนนะครับสามารถ เลือกได้จะเป็นตั้งหรือนอนนะครับแต่ว่าในที่เนี้ย ต้องบอกว่าในที่เนี้ยที่เรากำหนดเนี่ยตรงนี้เป็นห้าร้อยตรงนี้เป็นห้าร้อยนะครับคือจะกำหนดเป็นแนวตั้งแนวนอนเนี่ยไม่มีผลแล้วนะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าห้าร้อยกับห้าร้อยคือมันเท่ากันอะไม่ว่าจะกว้างจะแนวตั้งแนวนอนมันก็ห้าร้อยกว้างก็ห้าร้อยสูงก็ห้าร้อยมันก็เท่ากันนะครับแต่ถ้าสมมุติเรากำหนดด้านหนึ่งเป็น หนึ่งพัน อย่างเงี้ยครับ มันจะมีผลเห็นปะมันจะรู้ทันทีเห็นปะมันจะ auto อันนี้อาจารย์ไม่ได้คลิกนะครับมันจะ auto เปลี่ยนมาเป็นแนวนอนทันทีเพราะมันรู้ว่าถ้า y เนี่ย นะครับถ้าตรงที่เป็น y เนี่ยคือความกว้างในแนวนอนเนี่ยมันยาวกว่าส่วนที่เป็น height ตรงเนี้ยความสูงขึ้นไปเนี่ยครับมันจะเป็นกระดาษแนวนอนอัตโนมัติคือมันรู้ของมันเองนะครับสมมติอาจารย์ฝืนมันกดเป็นเป็นแนวตั้งเห็นไหมมันจะสลับค่ากัน นะครับสลับค่ากันแนวตั้งกระดาษแนวตั้งก็หมายความว่าส่วนที่มันสูงเนี่ยมันจะต้องสูงกว่าส่วนที่กว้างนะครับมันก็จะสลับกันให้เราแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือ orientation คือแนวในการวางกระดาษว่าจะวางแนวตั้งหรือแนวนอนเนาะตั้งกับนอนมันต่างกันนะครับอ่ะขอเปลี่ยนกลับเป็นห้าร้อยเหมือนเดิม นะครับอ่ะตัวถัดมาตัวนี้ครับตัว artboard ตัวนี้ artboard ตัวนี้หมายความว่า คือใน Illustrator ครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะวาดรูปในกระดาษแผ่นหนึ่งเนาะมันก็อยู่ในไฟล์เราไฟล์หนึ่งทีนี้ถ้าเราอยากจะวาดใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เรา ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างไฟล์ใหม่นะครับไม่จำเป็นที่ต้องสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาเราสามารถสร้างกระดาษ ขนาดเท่าเดิมหรือขนาดที่มันต่างจากเดิมเนี่ยลงไปในไฟล์เดิมได้นะครับคือทำเพิ่มกระดาษลงไปในไฟล์เดิมหลายๆแผ่น นะครับเขาก็จะเรียกว่า artboard กระดาษหนึ่งแผ่นในหนึ่งไฟล์เราเรียกว่าหนึ่ง artboard นะครับเราสามารถเพิ่มได้เป็นสอง artboard ก็จะ มีกระดาษที่เป็นขนาดห้าร้อยคูณห้าร้อยเนี่ยครับอยู่สองแผ่น สามแผ่นสี่แผ่น นะครับเพิ่มไปเรื่อยๆก็อยู่ที่ว่าเราจะกำหนดกี่แผ่น สมมติจารย์เป็น สมมติสองแผ่นอ่ะสองแผ่นเดี๋ยวจะ create ให้ดูนะครับว่าสองแผ่นมันจะมาลักษณะไหนนะครับ ทีนี้อ่ะอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ขอข้ามไปละกันนะครับ ตัวนี้ bleed ไม่ค่อยได้ใช้ ทีนี้มาที่ตัวนี้ครับ advanced option คือบางคนมันอาจจะซ่อนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นปะมันจะซ่อนอยู่แล้วก็กดติ๊ก advanced ออกมานิดนึงนะครับ เพื่อตั้งค่าให้มันละเอียดขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะมีตัวของ color mode นะครับ ที่เราควรจะต้องตั้งอ่า color mode ในที่นี้มีอยู่ สอง แบบก็คือ อาร์ จี บี นะครับ color mode ก็คือโหมดของสีที่เราจะใช้นะครับ มี อาร์ จี บี กับตัว ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ซึ่งมันมันแตกต่างกันนะครับ แต่หลักการใช้ง่ายๆก็คือ ถ้าเราทำงานที่จะต้องการแสดงผลบนจอภาพ เช่นจอคอมพิวเตอร์ หรือจอมือถือ จอแท็บเล็ต จอทีวีนะครับ ให้เลือก Color Mode เป็น อาร์ จี บี นะครับ เพราะว่าสีจะเป็นสีที่ตรงกับสีที่แสดงบนจอภาพนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำงานเพื่อ เพื่อเอาไปปริ้นนะครับ เอาไปปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ เอ สาม เอ สอง เอ หนึ่ง หรือเป็นป้ายไวนิลนะครับ สื่อที่มันต้องพิมพ์ออกมาครับ ใช้น้ำหมึกใช้เครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นออกมาเนี่ยนะครับ ให้เราเลือก Color เนี่ยเป็น R ซี เอ็ม วาย เค ตัวนี้นะครับ ซี เอ็ม วาย เค ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะโหมดของสีที่มันเข้ากับการพิมพ์มากกว่าเนาะ เพราะว่าสีที่ใช้นะครับในการพิมพ์กับสีที่ใช้แสดงผลบนจอภาพเนี่ยมันใช้คนละสีกันนะครับ มันเป็นการผสมสีผสมแสงกันคนละแบบนะครับ ฉะนั้นการตั้งโหมดเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับ ทีนี้เอาเป็น อาร์ จี บี นะครับ เพราะว่าอาจารย์จะแสดงผลบนจอภาพนะครับ อ่าทีนี้ raster effect นะครับ raster effect ก็คือในเรื่องของการ preview นะครับ ในเรื่องของการ preview ตัวตัวภาพเนาะ เวลาเรายังไม่ได้ export ออกไป เวลาเราทำบนโปรแกรมครับ ภาพจะชัดแค่ไหนก็อยู่ที่ตัว raster effect ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตัว raster effect ตัวนี้ก็คือในการแสดงผล preview ตอนที่เราที่เราทำงาน ไม่ใช่ตอนที่เรา export เนาะนะครับ ก็จะเป็น raster effect ตัวนี้ ก็จะมีตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามร้อย พี พี ไอ นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหนเนาะ ง่ายๆก็สกรีนนะครับ เจ็ดสิบสอง ก็พอจะได้ไม่ต้องหนักนะครับ ไม่ต้อง render หนักมาก อ่าทีนี้ Preview Mode นะครับ Preview Mode ตัวนี้ให้เลือกเป็น default นะครับ ให้เลือกเป็น default บางคนถ้าเกิดว่าเผลอไปเลือกเป็น pixel เนี่ยนะครับ บางทีภาพเวลา preview เนี่ย ตอนที่เราทำงานเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมภาพมันมันแตกมันเป็นเหลี่ยมอ่ะ มันไม่คมชัดเหมือนของคนอื่นที่ทำนะครับ ก็เพราะว่าตัวตัว pixel เนี่ย เราดันเลือกตัว preview mode เป็น pixel นะครับ มันก็เลยจะภาพแตกนิดนึงให้เลือกเป็น default นะครับ เสร็จเราก็กด create เราก็จะได้ตัวของกระดาษมานะครับ อันนี้อาจารย์จะได้สองแผ่นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ที่ setting ตรง artboard นะครับ อาจารย์เซตเป็นสองแผ่น เนาะเซตเป็นสองแผ่น ก็เลยก็เลยขึ้นเป็นสองแผ่นแบบนี้ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแค่แผ่นเดียว มันก็จะมีกระดาษโผล่ขึ้นมาแค่แผ่นเดียว นะครับ อ่าอันนี้ก็ก็คือเรื่องของการ setting การตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนที่จะเริ่มทำนะครับ เริ่มทำโปรเจกต์เริ่มทำอะไรต่างๆเนาะนะครับ